ครับมื้อนี้ผู้เฒ่า พาเฮ็ดสิพามาแนะนำวิธี การแก้ไขแอร์ ลมแอร์ออกน้อย เฮ็ดให้แอร์บ่เย็น มาเบิ่งกันครับว่าสิเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวอันดับแรกผมสิเปิด เปิดแอร์ให้เบิ่งก่อนเด้อครับ ว่ามันเป็นจั่งใด ลมมันออกน้อยครับ เฮ็ดให้แอร์เราบ่เย็น มาเบิ่งวิธีแก้ไขเบื้องต้นเด้อพี่น้อง ลองเอาวิธีนี้ไปใส่ลองเบิ่งอย่าฟ้าวเอิ้นช่างนะครับ นะครับ ผมเปิดแล้วครับ เปิดไว้อยู่ มีสิบห้าองศาครับ พัดลมเปิดสุดแล้วครับ เดี๋ยวผมสิลอง เอากระดาษแปะให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าลมมันลมมันออกซ้ำซ้ำบ่มีลมออกเลยครับนี่ กระดาษบ่ติงเลยครับ เฮ็ดให้แอร์เราบ่เย็นครับ แปะกระดาษเข้าไปก่อน ลมมันออกหน่อยๆครับ เฮ็ดให้แอร์เราบ่เย็น ออกนิดเดียวลมออกนิดเดียวอันนี้ผมเปิดสุดแล้วเลยครับ เปิดพัดลมสุดแล้ว เดี๋ยว ผมสิพา แก้ไขลมเบิ่งว่ามันมันเป็นสาเหตุอันใดลมมันก็ยังออก หน่อยเฮ็ดให้แอร์เราบ่เย็น เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนเด้อครับ อ่าถือกล้องมันบ่ถนัด ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บเดียว ครับ อันดับแรกเราต้องแกะแกะปิดปิดแอร์ก่อนครับปิดแอร์ก่อนพี่น้องเดี๋ยวปิดแอร์ ปิดแอร์แป๊บนึงครับ ปิดแอร์ก่อน สับเบรกเกอร์ลงให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เพื่อความปลอดภัยครับ อันดับแรกเราแกะหน้ากากข้างหน้านี่ออกครับ มันจะมีไล่อยู่สองไล่ เราใส่มือสองข้างงัดออกก็งัดออกข้างใดข้างหนึ่งก้อนก็ได้ครับ พี่น้องค่อยๆนะครับ จังงัดแห้งงัดข้างใดข้างหนึ่งก้อนแล้วเราก็ ดึงออกมาครับค่อยๆดึงเดี๋ยวไล่มันจะหัก ครับนี่ออกมาแล้วครับมาเบิ่งสาเหตุกันครับว่ามันเป็นจั่งใด สาเหตุที่มันบ่เย็น ลมออกคอยพี่น้องเห็นไหมครับ ฝุ่นเกาะเต็มเลยครับ หน้ากากด้านบน พี่น้องเห็นไหมครับ ฝุ่นเกาะเกาะหน้ากากแอร์เนี่ยเต็มเลยครับทั้งด้านนอกด้านในครับ เดี๋ยวมาเบิ่งด้านนี้กันครับ ครับคราบขี้ฝุ่นครับ คราบขี้ฝุ่นเกาะเต็มเลยครับ เดี๋ยวบัดนี้เรามาเบิ่งตัวแอร์กันครับบัดนี้อันนี้เอาไว้ก่อน นี่วางไว้ก่อน อึ๊บอึ๊บโอ้ ครับตัวแอร์มันก็จะเป็นยักษ์ใหญ่เกาะเต็มเลยครับน้ำค่อยเย็นครับ ค่อยเย็นของแอร์พี่น้องสังเกตเห็นไหมครับยักษ์ใหญ่เกาะเต็มเลย อืม เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดตรงนี้ก่อนครับ ตรงที่ยักษ์ใหญ่มันเกาะเนี่ยครับ ขอค่อยเย็นแย่เต็มเลยครับ อันนี้เรามาแก้ไขวิธีบานๆเนาะครับเนาะ ใส่ อันนี้ เนื้อปัดขี้ฝุ่นบ้านเราเนี่ยครับปัดออกก่อน ค่อยๆปัดออกแล้วครับ พอแอร์ตัวนี้ก็เพิ่งล้างเลยครับ เพิ่งล้างออกเพิ่งล้างใหม่ๆครับเราปัดค่อยๆปัดออกก่อนครับนี่ขี้ฝุ่นยักษ์ใหญ่ตรงนี้ครับ อันนี้แก้ไขเบื้องต้นครับจะฟ้าเอินสร้างครับ ขันมันตันครับอีหลีมันบ่เย็นครับอีหลีเอาไว้เอินสร้างมาแก้ไขเด้อครับ อันนี้เขาแก้ไขเบื้องต้นซื่อๆอันนี้บ่แม่นสร้างเด้อครับเนี่ย ครับเขาปัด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 ขี้ฝุ่นตรงนี้ออก เห็นว่าเอามือคอยเอามือหยิบออก แต่พี่พี่น้องอย่าลืมสับเบรกเกอร์ครับปิดแอร์ก่อนเด้อครับ ขี้ฝุ่นเกาะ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 คอยปัดออกครับขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นมันหลาย ครับหลังจากเขาปัดปัดตรงนี้ออกแล้ว จนขี้ฝุ่นมันออกเบิดแล้วเขาเขามาเอาตัวนี้ไปล้างครับ ตรงหน้ากากมัน หน้ากากขอบแอร์ไปล้างครับ เดี๋ยวเอาหน้ากากไปล้างกัน นะครับหน้ากากตัวนี้ครับ ที่มันเป็นฝุ่นหลายๆนะครับ เอาไปล้างน้ำเลยครับ ขี้ฝุ่นมันที่เกาะเกาะถึงข้างนอกข้างในเต็มเลยครับนี่ น้องสังเกตเห็นบ่ครับ เต็มเลยเดี๋ยวเฮาเฮาเฮาตัวนี้ไปล้างกันครับ เอาตรงหน้ากากตรงนี้ไปล้างกันสักก่อนนะครับ ครับหลังจากเราแกะออกมาแล้วเราก็เอามาล้างครับ เอาหน้ากากตรงนี้มาล้าง ล้างก็ล้างแบบบ้านๆเลยครับ เอาน้ำฝักบัวธรรมดาเขาเนี่ยฉีดล้างเลยครับ พี่น้องเห็นไหมครับมันดีขี้ฝุ่นมันดีรุดออก ครับ ล้างแบบบ้านๆนะครับก็น้ำฝักบัวของธรรมดาเนี่ยครับฉีดออกเลยครับ เดี๋ยวฝุ่นมันติดรุดออกเองครับพี่น้องสังเกตเห็นไหมครับฝุ่นมันเริ่มหลุดออกไปแล้วครับ ครับล้าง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  ล้างข้างนอกล้างข้างใน น้ำฝักบัวของนะครับดีที่สุดเลย มันจะบ่แห้งมันจะบ่ บ่เฮ็ดให้ตะแกรง ของหน้ากากแอร์รั่วครับ อันใดมัน อันใดมันยังเป็นคราบอยู่เฮา เฮาก็เอา สกอตไบรท์นะครับ ก็คอยก็คอยเช็ดออกเลยพี่น้อง กดใบพี่น้องที่เอาทั้ง ทั้งล้างจานถูนะครับเดี๋ยวตะแกรงมันจะขัด ให้เอาให้เอาทั้งฟองน้ำนะครับค่อยๆเช็ดออกครับ ค่อยๆค่อยอะไรที่เขาล้างมันบ่หลุดครับ ค่อยๆเช็ดออก แต่ว่าผมว่าเอาน้ำฉีดมันก็หลุดแล้วครับ ขี้ฝุ่นมันหลุด ครับเอาน้ำฉีดน้ำฉีดมันฉีดขี้ฝุ่นมันก็หลุดออกไปเลยครับ ฉีดข้างนอกข้างในเดี๋ยวมันดันกันเดี๋ยวมันก็หลุดเองครับ น้ำฝักบัวของนี่แหละครับ แก้ไขแบบบ้านๆ ครับหลังจากเขาล้างขี้ฝุ่นออกสะอาดแล้วให้เขาเอาน้ำมาไปตากแดดนะครับพี่น้อง เอามาไปตากแดด ตากแดด ทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมงครับให้มันแห้งดีแล้วพี่น้องเขาจะค่อย เอามาประกอบแล้วก็ลองเปิดแอร์ลองเบิ่งว่าแอร์มันสิ สิลมแรงบ่สิเย็นบ่ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวเอาหน้ากากไปตากแดดสักสองชั่วโมงก่อนนะครับ ครับสองชั่วโมงผ่านไป ไวเหมือนโกหก ครับพี่น้องวันนี้เราหลังจากเราตากแดดแล้ว มันแห้งดีแล้วเราก็สิลองมาประกอบกันครับ ประกอบกลับขึ้นประกอบแบบเก่าแล้วครับ ที่จริงบ่ถึงสองชั่วโมงหรอกครับ ผมเอาเพื่อไว้ซื่อ เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าฝน คันแดดจ้าๆตากแค่สามสิบนาที มันก็แห้งแล้วครับ เออผมลืมผมลืมบอกพี่น้องอันนึงครับ พี่น้องเวลาที่เอาไปล้างพี่น้องก็ต้องเอาหน้ากากไปล้างน้ำก็ได้เด้อครับ ให้ถอดตัวนี้ออกครับมันเป็นตะแกรงมันถอดได้ครับ ตะแกรงมันถอดได้ครับพี่น้องเอามือกดลงครับมันจะมีล็อกของมันครับ กดปุ๊บมันก็ถอดเอาตั้งแต่ตะแกรงตัวนี้ออกไปล้างเลยครับเด้อ ที่ผมเอาไปล้างเบิดนั่นคือหน้ากากมันสกปรกครับผมได้เอาหน้ากากไปล้างน้ำมันเป็นคราบดำๆผมได้ล้างน้ำถ้าพี่น้องสะดวกที่ถอดที่ถอดตัวนี้ครับตัวตะแกรงมันนะมันมันถอดได้ครับเอามือกดลงแค่นี้ครับกดลงมันก็เด้งออกแล้วครับ ครับเอาแต่เพาะตะแกรงตัวนี้ไปล้างก็ได้ครับ เราไม่ต้องเอาหน้ากากตัวนี้ถ้าเกิดหน้ากากตัวนี้มันสะอาดอยู่เราก็ไม่ต้องเอาเอาหน้ากากตัวนี้ไปล้างให้มันเสียเวลาครับ แล้วก็เราก็ ถ้ามีเครื่องเป่าผมเราก็เอาเครื่องเป่าผมเป่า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 มันแห้งมันจะแห้งไวกว่าเราเอาหน้ากากไปตากน้ำตากแดด ครับ บัดนี้เราก็สิลองเอาไปประกอบใส่ลองเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ไปประกอบขึ้นคือเก่า มันประกอบขึ้น บ่ยากพี่น้อง คือจัง เราเอาออกแล้วครับเราครอบลงไปมันจะมีไล่ของมันอยู่ครับ มีไล่ของมันอยู่เราก็ตกเข้าไป ตกข้างบนเข้าไปแล้วมันก็จะเข้าล็อกของมันเองครับ ตอนเรากดเบิ่งว่ามันมันเข้าไปมันแน่นไป ครับมันก็ตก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 ไล่เบิ่งครับ มันจะเป็นไล่มันอยู่ครับ ไล่ของมันอยู่ครับครับเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนการเปิดล็อกเบิ่งครับ ปึ๊บ ลองเปิดเบิ่ง ลองเปิดเบิ่งว่ามันสิลมแรงบ่ โอ้แห้งกว่าเก่าพี่น้อง แห้งกว่าเก่าหลายครับ เห็นถึงความแตกต่างเลยครับ พัดลมออกมาแห้งกว่าเก่าหลายแอร์เย็นไวครับ เดี๋ยวผมไปเอากระดาษติดให้เบิ่งนะครับ กระดาษติดให้เบิ่งคือยังตอนแรกครับ พี่น้องเห็นมั้งครับ แอร์แห้งขึ้นหลายครับเย็นเลยครับ รู้สึกถึงความเย็นเลยครับครับ พี่น้องเห็นความแตกต่างมั้งครับ ตอนแรกมันสิแทบสิบ่มีลมออกมาเลยครับ สิบ่มีลมออกมาจากแอร์เลยครับ พี่น้องลองลองเอาวิธีนี้ไปใส่ลองมึงแล้วครับ เฮาสิได้ พัดลมที่แห้ง แอร์ที่เย็นฉ่ำกลับขึ้นมาคือเก่าครับ อ่าเอาลองมึงครับ ลองวิธีนี้ลองมึง ครับผม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับผมเลยนะครับเด้อ ขอกราบสวัสดีครับผม